สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสู่คนทางไกลและทางไกลเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บคือเก่าคือเดิม มามาพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดก้อยขมพี่น้องก้อยขมก้อยลอยเลือด นี่มันสิมีเนื้อแล้วก็มี ผักขี้ริ้ว คันไทนานํพี่น้องอันนี้ต้มเอา มาขั้นตอนแรกพี่น้องเอ้ย นี่ ขาดบ่ได้คือผงชูรสนี่แป้งนัวนี่ ใส่ลงไปนี่ ข้าวคั่ว เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวคั่วขาวใส่ไปเลย บ่ต้องเฮ็ดอิหยังพิถีพิถันมากมายพี่น้องอันนี้พริกป่น นี่ พอแล้วมันสิเผ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาจักหน่อย เออ พอประมาณ เดี๋ยวมันสิเค็มโคเละบัดนี้ โคเละก่อน โคเละโคเละจึงเอาไอ้เพียใส่พี่น้อย นี่แหละเฮ็ดง่ายๆสบายๆอยู่หน้าห้อง สิเฮ็ดรอยเลือดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก้อยรอยเลือด นี่ เอาเพียลงมานี่ เฮ็ดง่ายๆไม่ต้องอีหยังดอกมากมายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ง่ายๆกินแซ่บๆกินคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะพอแล้วใส่หลายดอก พอประมาณอันนี้ดีได้พี่น้องเอาดีใส่น้ำ ง่ายๆ นี่ เฮ็ดง่ายๆแบบบ่ยากบ่ซ่านะ เออ เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย นี่ สีสันหน้าตาประมาณนี้ ชิมก่อน เอาละ ต้นหอมลงไป เดี๋ยวมีหอมชีหอมลาบ หอมป่นพี่น้อง ก็คือสลัดแหน่นั่นแหละ สลัดแหน่ขาดบ่ได้คือเลือดพี่น้องเอาเลือดใส่ อืม นี่เลือดเขา กินคนเดียวได้พี่น้องมามา กินอยู่หน้าห้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศ แต่ว่าเสียงอาจสิดังในจังน้อยเพราะคือเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยนี่โคเล่จังน้อย ปาโถหลายเติบได้พี่น้องเอ้ย นี่ ก้อยลอยเลือดเฮา มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน นี่ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบมันง่ายๆ มามาพี่น้อง นี่ก้อยลอยเลือดเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยผักกับผักกะสิมีนี่ ผักเก็บมาแต่สวนใหม่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ผักกาดตีนหมี จักผักกาดอีหยังเราก็เอิ้นเนี่ย แล้วก็มีกวางตุ้งน้ำแล้วก็สิมีไอ้ ผักติ้วน้ำพี่น้องนี่อันนี้คือมักพริก นี่พริกเฮา มาพี่น้องก่อนสิลงมือก็อย่าลืมกดไลค์กดกำลังใจแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง แก้ข่าวก่อน นี่ ยาดองพี่น้องเอ้ยแก้ข่าว ฆ่าพยาธิก่อน นี่ เอาเป๊กใหญ่ๆเลยพี่น้อง ยาดอง สุดยอดนี่ข้าวเหนียวพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน โอ้ย ของรับปากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดกินเอง อยู่หน้าห้องนี่แหละมามา ขอโทษขออภัยคนที่บอกกินดิบกินแดงเนาะพี่น้อง ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักพี่น้องเอ้ย นี่ สดเอา โอ้ มีคนยิงปืนนำเว้ย อืม อืม ประกาศเกิดมาใหม่ๆกรอบๆเนาะ ปลูกกินเอง อืม
โอ้ อร่อยเลย
มาคุณพ่อครับ
เอาเลยครับผมกินกับอะไรอ่ะ
ก้อยก้อยเลือดครับผม
โอ้คนเดียวเลย
ครับมามามา
เอาเลยครับพี่
อืมแซ่บพี่น้อง อืม ปึ๊ก อืม เจอยาดองเป๊กหนึ่ง หอนทองเง่าเลยพี่น้อง จังซี่แหละเดี๋ยวอยู่ในกินห้องมักพี่น้อย คำใหญ่ๆเลย อืม อืม ประกาศเนี่ยกรอบกรอบ อืม อืม สดเลือด ครับ เจ้าเฮ็ดกินเองมันสิแซ่บพี่น้องเฮ้ย แล้วเฮามักแนวใดเฮาเฮ็ดแนวนั้นเนาะแล้วเฮาซื้อเขาเนี่ยเฮาบอกเขาบ่ได้ บางคน <coughs> เฮาสั่งไอ้ ก้อยขม เอาก้อยส้มให้เฮานี่แหมก้อยมะนาว อืม เฮาเฮ็ดเองนี่แซ่บ อืมสดเดือด ผักนี่ก็กรอบกรอบโอ้ ชุดหน่อยเลย ผักพวมขึ้นพี่น้อย พวมใหญ่ กำลังกินเลย กรอบกรอบหอมหอม อืม สดอ่ะ อืม มามากินข้าว อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย ปลาหมากเนาะ โอ้แซ่บ บ่อยากพารณาเลย ความแซ่บความอร่อยบ่ให้บอก ของแซ่บอยู่ที่ผู้มัก มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องโอ้ย อืม สุดยอด คักอีหลี อืม อืมคำนี้อะไรลูก อืม โอ้จวดเป็นจวดเลยอืม อืม แจกข่าวอีกคนนะ จะดองกระชายดำพี่น้อง ดองเองด้วยแหละ เอา เป็กที่สองนี่พี่น้องเอ้ย ยาว นี่ มามา กินน้ำกันได้พี่น้องกินคนเดียวมันบ่แซ่บเลยนี่ สองเป็กเป็กมักใหญ่ โอ้ สุดยอด แซ่บ มาแฮนข้าว อืม โอ้ อืม คักพี่น้อง มาลุงกินข้าว
เอาเลยกินมันนี่
กินลาบเลือดพี่น้องนี่ลุง ไปเลยเลือด
ผมพูดอะไรกินหรือเปล่าลงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ผมจะเอาลงเนี่ย
ไม่อ่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้องคมอำล้ำ คักหรือ เสียงอาจสิดังในจักหน่อยเด้อพี่น้อง อืม อืม อันนี้กวางตุ้ง อืม สดเลือด อืม เจอดองซองเป๊กเคือแตกเลยพี่น้อง โอ้สุดหน่อย อืม แซ่บ กินยำได้ก็แซ่บพี่น้องของมัก อ่ะพี่น้องเอ้ยอิ่มน้ำสำราญ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์และแชร์ช่วยกดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อกดเป็นกำลังใจให้ สิ่งที่สำคัญเนาะเราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้บ่าวทองตลอด มาเนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี